บทที่ 14 คนในจวนสกุลซูรวนรู้ดีว่าปีนั้นสู้ชิงยอมก้ำกลืนเป็นอนุภรรยาเพื่ออินเซียนจือ ถึงแม้ในใจทุกคนจะชิงชังที่สู้ชิงยอมละทิ้งศักดิ์ศรีแต่อย่างไรก็เป็นญาติพี่น้องสายเลือดเดียวกัน อีกทั้งหลังจากสู้ชิงปีนขึ้นร่างอินเซียนจือ หน้าที่การงานของสองพี่น้องสกุลซูก็เจริญขึ้นพรวดพราด นานวันเข้าทุกคนก็คิดว่าการตัดสินใจของสู้ชิงในตอนนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วทว่าหลิวซื่อที่เป็นภรรยาใหม่ผู้นี้กลับคิดว่าสู้ชิงทำลายเกียรติยศของจวนสกุลซู เห็นพวกสู้ชิงแม่ลูกขัดหูขัดตามมาโดยตลอด ทุกครั้งที่พบเจอกันก็มักจะเสียดสีเหน็บแนม มักจะพูดให้สองแม่ลูกคู่นี้เสียหายต่อหน้าคนอื่นๆในสกุลซูพาให้พี่ชายต่างมารดาทั้งสองของสู้ชิงไม่พอใจยิ่งนัก แม้แต่ซูชิงเหยียนกับซูเฉียนเยี่ยก็ฝังความชิงชังเอาไว้ด้วยเช่นกัน ผู้หญิงผู้เฒ่ามาถึงเรือนลุ่ยหลินของกู่เหล่าไทจิน โดยมีแม่นมของจวนฟู่กัวกงคอยนำทาง ยามนี้ในเรือนอบอวลด้วยความเกษมเปรมปรี แม้แต่บนกิ่งไม้ดอกไม้ในสวน ก็ยังผูกไว้ด้วยผ้าไหมสีแดง บรรยากาศแห่งความยินดีปรีดาปรากฏให้เห็นประจักษ์ทว่าทุกคนยังไม่ทันได้ก้าวเท้าเข้าไปในห้องหลัก เสียงหัวเราะเริงร่าก็ดังออกมาจากห้องอุ่น ท่านพี่ข้ามาแล้ว พอเข้าประตูไปฮูหยินผู้เฒ่าอินก็เอ่ยปากพูดกับเจ้าของวันเกิดในวันนี้ รอยยิ้มในดวงตาเอ่อล้นออกมาจากทั่วทั้งใบหน้าทำให้ดูสดชื่นสดใสตามไปด้วย แต่ฮูหยินผู้เฒ่าคิดว่ายังดูสนิทชิดเชื้อไม่มากพอ จึงดึงอินอี้อี้เดินเข้าไปข้างกายกู้เหล่าไทจิน กล่าวด้วยความยินดี ท่านพี่ยังจำข้าได้หรือไม่ วันนี้เป็นวันเกิดครบรอบ60 ปีของท่านข้าเลยมาอวยพรวันเกิดให้ท่านโดยเฉพาะ กูเหล่าไทจินมองคนที่โผล่พรวดเข้ามาหาตนเองแถมยังเห็นผู้ที่มาใหม่สวมอาภรณ์สีแดงเข้ม สีหน้าก็ทอแววรำคาญผ่านวูบ เพียงเอ่ยอย่างเฉยชา เจ้ามาแล้ว รอยยิ้มบนใบหน้าของฮูหยินผู้เฒ่าอินพลันชะงักไปไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองต่อท่าทีเย็นชาของกูเหล่าไทจินไปชั่วขณะ นางยืนอยู่ที่เดิมโดยสีหน้าประดักประเดิดเล็กน้อย ภายในห้องอุ่นเงียบสงัดลงอีกครั้งฮูหยินผู้เฒ่าจากจวนต่างๆที่เมื่อครู่ยังสลวนเฮฮาล้วนมองฮูหยินผู้เฒ่าอินด้วยสายตาดูถูก โดยเฉพาะเมื่อสายตาของทุกคนสัมผัสกับสีแดงเข้มที่แทบจะซ้ำกับอาภรณ์สีแดงของกูเหล่าไทจิน ในดวงตายิ่งเผยแววสีสะเอียนยังเก็บซ่อนเอาไว้ไม่อยู่ เมืองเอ๋อคารวะท่านยายเจ้าค่ะ วันนี้ท่านย่าพาพวกเมืองเอ๋อสี่พี่น้อง เดินทางมาอวยพรวันเกิดแก่ท่านยายโดยเฉพาะเจ้าค่ะ ขอให้ท่านยายสุขเกษมดุจทะเลตงไห่อายุยาวดุจเขานันซานตอนนี้เองอินเชียนเมิงก็ดึงพวกอินเหยียนซึ่งยืนอยู่ข้างกายคุกเข่าให้กูเหล่าไทจินอย่างพร้อมเพรียงเสียงใสกังวานพันดังก้องห้องอุ่นที่จู่ๆก็เงียบสงัดลงจึงฟังดูไพเราะเสนาะหูเป็นพิเศษกูเหล่าไทจินที่เมื่อครู่ยังคงตีสีหน้าบูดบึ้งยามนี้เห็นหลานสาวของตนดวงหน้าบึ้งตึงก็ยามยิ้มทันใดชี้ไปยังอินเชียนเมิงซึ่งคุกเข่าอยู่ตรงกลางพลางแนะนำกับผู้หญิงผู้เฒ่าคนอื่นๆนี่คือลูกของบุตรสาวคนรองของข้าบัดนี้เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเมิงเอ๋อรีบลุกขึ้นมาคารวะผู้อาวุโสเร็วเข้า อินเชียงเมื่อได้ยินดังนั้นจึงลุกขึ้นยืนอย่างว่าง่ายก้มหน้าลงครึ่งหนึ่งเขาทั้งสองย่อลงน้อยๆคำนับผู้หญิงผู้เฒ่าทุกคนที่นั่งอยู่ทั่วห้องอุ่นอินเชียงเมิงธิดาคนโตแห่งจวนอัครเสนาบดีคารวะผู้อาวุโสทุกท่านเจ้าค่ะ ทุกคนเห็นกู่เหล่าไทจินแนะนำนางด้วยตนเองแม้ในใจจะรู้เรื่องราวที่เฉินอ๋องถอนมั่นแต่วันนี้ได้เห็นแล้วว่าอินเชียนเมิงมีท่วงท่าสุภาพเรียบร้อยอากัปกิริยางามสง่าสืบทอดรูปโฉมงดงามจากคุณหนูรองแห่งจวนฟู่กัวกงจึงชื่นชมอินเชียนเมิงต่อหน้ากูเหล่าไทจินไม่ขาดปาก แต่ละคนปลดเครื่องประดับมีราคาบางส่วนบนร่างออกมาเมื่อให้อินเชียนเมิงเป็นของขวัญอินเชียนเมิงรับของกำนันแล้วขอบคุณเสียงแผ่วผู้อาวุโสมอบของให้ไม่อาจปฏิเสธเฉียนเมิ่งเอ๋อขอขอบคุณผู้อาวุโสทุกท่านไว้อีกครั้งเจ้าค่ะ ทุกคนได้ยินปากเล็กของนางเอ่ยวาจาหวานล้ำถึงเพียงนี้จึงพากันชื่นชมอีกยกใหญ่ เป็นธิดาภรรยาเอกของจวนอัครเสนาบดีทั้งยังมีมารดาที่ดูขนบมารยาทอย่างรั่วหลียายหนูเมืองเอ๋อคนนี้ไม่เลวจริงๆแค่ดูก็รู้ว่าถือกำเนิดจากตระกูลผู้รากมากดี เหล่าแท้จริงสกุลล้วนเห็นอินเฉียงเมืองงามล้ำเฉิดฉันอากับกิริยางามสง่าก็นึกชอบเด็กคนนี้ขึ้นมาทันใดจึงเอ่ยชมเป็นคนแรก สกุลหลวนคือสกุลท่านตาของอี้เฉียนตี้ฮองเตองค์ปัจจุบันปีนั้นหลวนสู้เฟยซึ่งเป็นหนึ่งในสี่กุ้ยเฟยเสียชีวิตเนื่องจากคลอดบุตรยากซีจิงตี้ฮองเตองค์ก่อนจึงมอบอี้เฉียนตี้ให้ฉีกุ้ยเฟยซึ่งมีตำแหน่งสูงสุดในกุ้ยเฟยทั้งสี่เลี้ยงดูผู้คนล้วนกล่าวกันว่าบุญคุณที่ให้กำเนิดมายิ่งใหญ่เท่าบุญคุณที่ชุบเลี้ยงฉีกุ้ยเฟยปฏิบัติกับองค์ชายน้อยที่สูญเสียมารดาไปตั้งแต่ทรงพระเยาว์อย่างจริงใจด้วยเหตุนี้ความรักความผูกพันของทั้งสองแม่ลูกจึงลึกซึ้งยิ่ง ส่วนสกุลหลวนสูญเสียหลวนสู้เฟยไปคนหนึ่งจึงไม่อาจสูญเสียองค์ชายน้อยไปอีกพร้อมกันนั้นเห็นว่าฉีกุ้ยเฟยดูแลองค์ชายน้อยด้วยใจจริงกอบกับได้จวนฟู่กัวกงที่มีพลังอำนาจเหลือล้นเป็นกำลังหนุนให้องค์ชายน้อยขึ้นครองบัลลังก์ได้ในอนาคตสกุลหลวนจึงยอมคบค้าสมาคมกับสกุลชี ด้วยเหตุนี้ในบรรดาสี่ตระกูลใหญ่ของเมืองหลวง ความสัมพันธ์ของสกุลหลวนกับสกุลชีจึงใกล้ชิดกันมากที่สุด ความสัมพันธ์ของสองสกุลสนิทแน่นแฟ้น แนบแน่นไม่อาจแยกจากกัน เรียกได้ว่ามีสุขร่วมเสพ มีทุกข์ร่วมต้าน เพราะความสัมพันธ์ในระดับชั้นนี้ วันนี้ของขวัญพบหน้า ที่เจียงเหล่าไทจินแห่งจวนสกุลหลวนมอบให้อินเฉียนเมิงจึงทำค่ามากที่สุด ลูกประคำมรกต เปล่งแสงสีเขียวสดใสเส้นนั้น รวมผ่านวันเวลากับเจียงเหล่าไทจินมาถึง 30 ปี แต่วันนี้กลับมอบให้อินเฉียนเมิ่งอย่างใจกว้าง ไม่เพียงแค่เห็นแก่หน้ากูเหล่าไทจินเท่านั้น แต่ยังเป็นการตอบแทนน้ำใจที่ปีนั้นไทเฮาทรงดูแลฮ่องเต้อี้เฉียนตี้เป็นอย่างดีอีกด้วย ส่วนกูเหล่าไทจิน เห็นเจียงเหล่าไทจินกระตือรือร้น มีน้ำใจถึงเพียงนี้ จึงกล่าวอย่างอาดูเล็กน้อย น่าเสียดายที่เด็กคนนี้ไม่มีมารดาตั้งแต่เด็ก ข้างกายก็ไม่มีคนที่คอยดูแลเอาใจใส่ สามารถเติบใหญ่ได้ถึงเพียงนี้ ก็ถือว่าโชคดีมากแล้ว ครั้นวาจาของกู่เหล่าไทจินสิ้นสุด ฝั่งฮูหยินผู้เฒ่าอินก็พลันรู้สึกว่าบนร่างนาง มีลูกธนูนับหมื่นปักทิ่มแทงลงมา รู้สึกว่าสายตาตำหนิจำนวนนับไม่ถ้วน พากันพุ่งมาทางตนทำให้ฮูหยินผู้เฒ่ายิ่งรู้สึกอึดอัด อินเฉียนเมิ่งเห็นว่ายามนี้ฮูหยินผู้เฒ่าสู้หน้าใครไม่ติด จึงพูดแก้ไขสถานการณ์ หากมีท่านย่าอยู่ข้างกาย เมิงเอ๋อจะต้องมีความสุขมากแน่ๆเจ้าค่ะ ฮูหยินผู้เฒ่าอินเห็นอินเฉียนเมิ่งมองมายังตนเองพลางเอ่ยประโยคนี้ด้วยใบหน้ายิ้มหวาน ทันใดนั้นพลางโล่งอกอยู่บ้าง อดแอบคิดไม่ได้ว่าเฉียนเมิ่งเอ๋อเป็นคนแซ่อิน สุดท้ายแล้วในใจก็ยังคงเข้าข้างสกุลอินทว่าตอนนี้ฮูหยินผู้เฒ่าอินกลับคิดแต่จะกู้หน้าตนเอง จึงไม่ได้ขุ่นคิดถึงความหมายในวาจาของอินเฉียนเมิ่งอย่างลึกซึ้ง วาจานี้ของอินเฉียนเมิ่งเป็นการรอบเสียดสีว่าอินเชียนจือมิได้ทำหน้าที่บิดาที่พึงกระทำอย่างสุดกำลังหนำซ้ำเรื่องที่อัครเสนาบดีอินโอดวางอี้เหนียงจากจวนสกุลซูก็เป็นข่าวเก่าตั้ง10 กว่าปีมาแล้ว อีกทั้งทุกคนที่อยู่ในงานล้วนเป็นคนที่ปราดเปรื่องที่สุดในจวน ไหนเลยจะไม่เข้าใจความในเลียวรสในวาจานี้ เกรงว่าพองานครบรอบวันเกิดครั้งนี้สิ้นสุดลง แต่ละจวนคงแอบหัวเราะกันยกใหญ่ กูเหล่าไทจินเห็นอินเชียนเมิ่งพูดแก้ตัวแทนฮูหยินผู้เฒ่าอิน สีหน้าที่เดิมทีไม่ค่อยรับแขกก็ค่อยๆดีขึ้นเล็กน้อย ในที่สุดก็มองไปทางฮูหยินผู้เฒ่าตรงๆทว่ากับสั่งสาวใช้ข้างกายเสียงเฉียบ ทำงานประสาอะไรกัน แม่สามีของลูกสาวข้ามาถึงแล้ว ยังไม่รู้จักยกเก้าอี้มาอีก ให้นางลำบากยืนเนิ่นนานเช่นนี้ เป็นความผิดข้าโดยแท้ เดิมทีฮูหยินผู้เฒ่าอินนึกว่ากูเหล่าไทจินจะระเบิดโทสะใส่ตนโชคดีที่ครั้งนี้ระเบิดใส่บรรดาสาวใช้ ด้วยเหตุนี้ความกังวลใจจึงค่อยๆคลายลง อีกทั้งเห็นกูเหล่าไทจินค่อยๆมีสีหน้าอ่อนโยนกับตนเอง ในใจก็พลันปิติยินดี เอ่ยยิ้มยิ้มทันที วันนี้เป็นวันดีของเราไทจิน ท่านอย่าได้โมโหเป็นอันขาดฮูหยินผู้เฒ่าทุกท่าน พวกท่านว่าใช่หรือไม่ กูเหล่าไทจินเห็นฮูหยินผู้เฒ่าอินอยากจะเริ่มเชื่อมสัมพันธ์ใจจะขาด มุมปากก็ค่อยๆฉาบรอยยิ้มที่ใครมีแต่ก็ใครไม่มีแต่ว่ากลับดึงมือฮูหยินผู้เฒ่าอินเข้ามาอย่างกระตือรือร้น แนะนำกับบรรดาฮูหยินที่อยู่ในห้องอย่างสนิทสนม เกรงว่าทุกคนคงจะไม่คุ้นหน้า นี่คือแม่สามีของบุตรสาวคนรองข้าแต่น่าเสียดายนางจากเมืองหลวงไป10 กว่าปีจวบจนวันนี้พวกเราถึงได้พบหน้ากัน ระหว่างนี้สูญเสียช่วงเวลาดีๆไปไม่น้อย ฮูหยินผู้เฒ่าอินเห็นกูเหล่าไทจินตั้งใจเชื่อมสัมพันธ์ให้ตน จึงไม่เกรงใจเช่นกัน แค่คิดถึงช่วงเวลาที่สูญเสียไป ในใจก็เอาแต่ร่ำร้องว่าเสียดาย สีหน้าแววตาปรากฏความผิดหวังอย่างรุนแรง ใช่แล้ว ขอบคุณเหล่าไทจินที่นึกถึงกันอยู่เสมอ ทั้งยังมอบปะการังเลือดให้ข้าทำให้ข้าซาบซึ้งใจยิ่งนัก ดังนั้นวันนี้จึงพาหลานทั้งสี่มาอวยพรวันเกิดให้ท่านด้วยตนเอง ครั้นคนในห้องได้ยินวาจานี้ สายตาก็พามองไปทางกูเหล่าไทจินด้วยความสงสัยทว่ากลับเห็นแววตาเรียบเฉยในดวงตาอมยิ้ม ก็รู้ว่าสิ่งที่ฮูหยินผู้เฒ่าจวนอัครเสนาบดีพูดมิใช่เรื่องโกหก จึงอดรอบตึกตกใจไม่ได้ ปะการังเลือดนั้นเป็นสมบัติที่มีค่าควรเมือง ได้ยินมาว่าทีแรกไทเฮาทรงเป็นห่วง สุขภาพร่างกายของกูเหล่าไทจิน จึงเลือกปะการังเลือดสองต้น ที่ขนาดใหญ่ที่สุด สีสันสวยงามที่สุดมอบให้จวนฟู่กัวกงทำให้สนมชายาในวังจำนวนมากอิจฉายิ่งนัก บัดนี้กูเหล่าไทจินกลับนำสมบัติล้ำค่านี้ มอบต่อให้ฮูหยินผู้เฒ่าจวนอัครเสนาบดีอย่างใจกว้าง เห็นท่าทางได้ผลประโยชน์ และยังอวดฉลาดของฮูหยินผู้เฒ่า ในใจทุกคนก็เจ็บใจแทนกูเหล่าไทจินอย่างห้ามไม่อยู่ ความไม่พอใจที่มีต่อฮูหยินผู้เฒ่าอิน ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นทว่าตอนนี้ฮูหยินผู้เฒ่าอินยังสนใจเรื่องเหล่านี้เสียที่ไหน นางจดจ่ออยู่กับความคิดที่จะเลียแข้งเลียขาผู้มีอำนาจไม่ได้พินิจความคิดของทุกคนให้มากขึ้น เอาแต่คิดว่าดึงดูดความสนใจของทุกคน เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ ความคิดเล็กๆน้อยๆของนาง แต่เป็นเรื่องน่าขันในสายตาของทุกคนทำให้เหล่าฮูหยินผู้เฒ่า ค่อยๆพากันพูดเรื่องที่น่าสนใจอื่นๆ กับเหล่าไทจิน ปล่อยฮูหยินผู้เฒ่าอินทิ้งไว้อีกด้าน ในตอนนี้เองสาวใช้ด้านนอก เข้ามารายงานว่าเฉินเหล่าไทจิน แห่งจวนสกุลหลงมาถึงแล้ว กูเหล่าไทจินจึงรีบสั่งให้คนเชิญเข้ามาม่านประตูห้องอุ่นถูกเหล่าสาวใช้เลิกออก หญิงชราอายุอานามพอๆกับกูเหล่าไทจินผู้หนึ่ง เดินเข้ามาจากทางด้านนอก นางสวมเสื้อผ้าป่านสีคราม บนศีรษะสวมรัดเกล้าประดับอวัญมณีสีแดง มือยันไม้เท้าหัวมังกร ซึ่งสลักอักษรคำว่าอายุยืนเอาไว้ เมื่อเห็นนางเดินเข้ามา นอกจากกูเหล่าไทจิน และเจียงเหล่าไทจินของสกุลหลวนที่ไม่ได้ลุกขึ้น คนอื่นๆ ก็ล้วนลุกขึ้นยืนแล้วนั่งลงอีกครั้ง แต่มองจากสีหน้าของทุกคนก็ดูออกว่าเฉินเหล่าไทจินของจวนสกุลหลงผู้นี้ไม่ค่อยได้ไปมาหาสู่กับใคร จึงไม่ค่อยคุ้นเคยกับทุกคนที่มาร่วมงานเท่าไหร่นัก ตอนกูเหล่าไทจินส่งเทียบเชิญไป ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายทว่ายามนี้เห็นเฉินเหล่าไทจินมาร่วมงาน นางจึงพลันดีใจอย่างไม่น้อย สั่งให้พวกสาวใช้ยกเก้าอี้ไทซือเข้ามาทันที และเพิ่มเบาะรองเอาไว้บนเก้าอี้ จากนั้นจึงค่อยเชิญเฉินเหล่าไทจินนั่งลง เฉินเหล่าไทจินผู้นี้เองก็แปลกประหลาด หลังจากนั่งลงก็ไม่ได้รีบร้อนเอ่ยวาจา แต่กลับกวาดสายตามองทั่วห้องอุ่นแวบหนึ่ง สุดท้ายหยุดลงบนร่างอินเชียนเมิง ในตาที่ทอแววเฉลียวฉลาดคู่นั้นฉายรอยยิ้มพึงพอใจวูบผาด แล้วจึงหันไปทางกูเหล่าไทจินกล่าวยิ้มยิ้ม ข้ามาช้าไป ขอท่านพี่อย่าได้ถือสาหาความ พอนางเปิดปากทำให้ทุกคนในห้องต่างรอบแปลกใจ เฉินเหล่าไทจินแห่งจวนสกุลหลง มีนิสัยแปลกพิลึกทำสีหน้าอ่อนโยน เป็นมิตรกับผู้อื่นถึงเพียงนี้ได้ตั้งแต่เมื่อไร เท่าที่รู้เฉินเหล่าไทจินเองก็เป็นดอกไม้หายากแห่งแคว้นซีชู มีเช่นนั้นยามจวนสกุลหลงให้กำเนิด หลงอินเฮอที่เส้นผมขาวโพลนทั้งศีรษะ ผู้คนต่างพากันหลบลี้แทบไม่ทัน เหตุใดเฉินเหล่าไทจินกลับเห็นเป็นสมบัติล้ำค่าได้เล่า คนที่แปลกแยกเพียงนี้ ปกติเมื่อพบเจอผู้คนก็ไม่เคยทักทายปราศัย แต่วันนี้กลับมาเยือนถึงจวนฟู่กัวกงด้วยตนเองฉันยังเอ่ยวาจานอบน้อมเช่นนี้ออกมาอีก จะไม่ให้คนประหลาดใจได้อย่างไร กูเหล่าไทจินเคยประสบคลื่นลมมรสุม พบเจอเหตุการณ์มากมาย ในเมื่อเฉินเหล่าไทจินแสดงความเป็นมิตร นางก็ย่อมต้องให้เกียรติอีกฝ่าย นอกจากนั้นแม้เฉินเหล่าไทจินจะมีนิสัยแปลกพิลึก แต่มิใช่คนถ่อยที่โหดเหี้ยมเจ้าเล่ห์พรรค์นั้น กูเหล่าไทจินเองก็ยินดีที่จะคบค้าสมาคมกับนาง จึงยิ้มพลางเอ่ยปาก เหล่าไทจินถ่อมตัวเกินไปแล้ว เวลานี้ท่านเกรงว่าจะมาเร็วเกินไปแล้วล่ะ พวกเราอายุมากแล้ว ปกติล้วนอยู่แต่ในจวนใครจวนมัน ไม่ยอมออกมาเยี่ยมเยียนกัน แต่วันนี้ข้าใช้โอกาสอันดี เชิญทุกท่านพูดคุยกันให้เต็มที่ เมื่อทุกคนได้ยินเช่นนี้ ต่างก็ยิ้มพลางพยักหน้ากล่าวเห็นด้วยทว่าเพิ่งสนทนากันไปได้เพียงครู่สั้นๆ ด้านนอกก็ส่งข่าวมาว่า หลินไทจินแห่งจวนสกุลหยวนของท่านตาเฉินอ๋องได้มาถึงแล้ว กูเหล่าไทจินแลกเปลี่ยนสายตากับเจียงเหล่าไทจินอย่างรวดเร็วแป๊บหนึ่ง จากนั้นจึงให้สาวใช้เชิญนางเข้ามา หลินเหล่าไทจินผู้นี้อายุมากกว่ากูเหล่าไทจินเล็กน้อย แต่ว่ารูปลักษณ์คล้ายคลึงกับหยวนเต๋อไทเฟย ซึ่งเป็นมารดาแท้ๆของเฉินอ๋องถึง5ส่วน เห็นได้ว่าสมัยยังสาวต้องเป็นสาวงามที่ชื่อเสียงเลื่องลือเป็นแน่ เมื่อเทียบกับคนรอบข้างแล้วกลิ่นอายที่แผ่กำจายออกจากร่างของหลินเหล่าไทจิน ที่เพิ่งมาถึงผู้นี้และดูเฉียบขาดกว่าเล็กน้อย ในตาไม่ยิ้มแฝงความยำเกรงนั้นทำให้คนเห็นแล้วหวาดกลัวคล้ายกับนางไม่ได้มาเพื่ออวยพรวันเกิด ยามกูเหล่าไทจินเห็นนาง รอยยิ้มบนใบหน้าก็เจือนลงไปถึง7-8ส่วน ในดวงตาสร้างปราการระวังภัยขึ้นมาเช่นเดียวกันทว่าริมฝีปากกลับเอ่ยอย่างเกรงใจ แขกที่นานๆทีจะมานี่นะ เด็กๆยกเก้าอี้ไทซื่อมาอีกตัวสิอย่าให้แขกผู้ทรงเกียรติของจวนฟู่ผัวกงต้องเหน็ดเหนื่อย หลินเหล่าไทจินเดินเข้ามาในห้องอุ่นกวาดสายตามองบุคคลภายในห้องรอบหนึ่งทว่าสายตานั้นเรียบเฉยกับหยุดชะงักที่เฉินเหล่าไทจินกับอินเฉียนเมิ่งก่อนจะเลยผ่านไปเมื่ออินเฉียนเมิ่งไล่สายตานั้นอีกครั้งกลับเห็นหลินเหล่าไทจินหวนคืนสู่ท่วงท่าดังเดิมนางพยักหน้าให้กูเหล่าไทจินเล็กน้อยจากนั้นก็นั่งลงอย่างไม่เกรงใจ วันนี้เป็นวันเกิดของเหล่าไทจินข้าต้องมาอวยพรเป็นธรรมดาแต่กลับเห็นใบหน้าที่ไม่ค่อยได้พบเจอเสียได้ หลินเหล่าไทจินเพิ่งจะนั่งลงก็เอ่ยปากอย่างแฝงการเสียดสีเอาไว้ในวาจาใบหน้าที่ไม่ค่อยได้พบเจอในวาจานี้หมายถึงเฉินเหล่าไทจินแห่งจวนสกุลหลงอย่างไรก็ดีแม้ว่าในสมัยฮ่องเต้สี่จิงตี้สกุลหลงจะให้กำเนิดหลงเซียนเฟยแต่สกุลหลงเป็นตระกูลพ่อค้าที่ยิ่งใหญ่แห่งยุคตอนที่แคว้นซีชูก่อสร้างประเทศได้ช่วยบริจาคเงินบริจาคธัญญาหารลงแรงไปไม่น้อยถึงได้เลือกบุตรสาวคนโตของเฉินเหล่าไทจินเป็นหลงเซียนเฟยทว่าฮ่องเต้สี่จิงตี้กลับกลัวว่าสกุลหลงจะอาศัยสนมที่เกิดจากสกุลตนผูกขาดการค้าของแคว้นซีชูเอาไว้ด้วยเหตุนี้หลงเซียนเฟยดื่มน้ำแกงไร้บุตรเพื่อตัดความคิดเลยเถิดของสกุลหลงพร้อมทั้งอาศัยพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงแต่งตั้งให้เป็นพระสนมทำให้สกุลหลงถวายชีวิตเพื่อแคว้นซีชูต่อไปดังนั้นในบรรดาตระกูลใหญ่ทั้งสี่แห่งเมืองหลวงสกุลหลงจึงอยู่ในฐานะพิเศษทั้งในบรรดาตระกูลใหญ่ทั้งสี่สกุลหลงกลับดูแปลกแยกยิ่งแต่ไหนแต่ไรไม่คบค้าสมาคมกับใครอย่างลึกซึ้งแน่นแฟ้นพอวันนี้หลินเหล่าไทจินเห็นเฉินเหล่าไทจินอยู่ที่นี่ในใจก็พลันถาโถมด้วยความคิดมากมายนับไม่ถ้วนถึงคิดว่าสกุลหลงวางแผนร่วมมือกับสกุลหยวนและสกุลชีเพื่อต่อกรกับสกุลหยวนทุกคนได้ยินคำถามของหลินเหล่าไทจินพอนึกถึงเรื่องราวในราชสำนักตอนนี้ล้วนพากันหน้าเปลี่ยนสีมีเพียงกูเหล่าไทจินเจียงเหล่าไทจินและเฉินเหล่าไทจินที่สีหน้าไม่แปรเปลี่ยนทำให้หลินเหล่าไทจินที่เอ่ยถามพลันผิดหวังวูบหนึ่งในใจ เหล่าไทจินคุณหนูใหญ่เชิญพวกคุณหนูญาติผู้น้องไปที่เดินห้วนชีเจ้าค่ะตอนนี้เองสาวใช้ประจำตัวของฉีเฟยชิงเพิ่งเดินเข้ามาจากด้านนอกเห็นเพียงรอยยิ้มบางๆพลางขอความกรุณาจากกูเหล่าไทจินกูเหล่าไทจินเองเก็บสายตาที่หลินเหล่าไทจินมองอินเฉียนเมิ่งเมื่อครู่เข้าสู่ในดวงตารู้สึกลึกเช่นกันว่าอินเฉียนเมิ่งอยู่ที่นี่ไม่ใครสะดวกใจเท่าไหร่จึงยิ้มพลางเอ่ย เมิงเอ๋อเจ้าพาน้องสาวทั้งสามของเจ้าไปพบกับพี่เฟยของเจ้าเถิด อินเฉียนเมิ่งเห็นว่ายามนี้บรรยากาศในห้องอุ่นแปรเปลี่ยนเป็นอย่างอึ้งเล็กน้อยรู้ดีว่าทางอยู่ที่นี่คงไม่สะดวกจึงพาพวกอินทั้งสามยอบไก่คำรับทุกคนตามสาวใช้พวกนั้นไปที่เรือนห้วนซี เรือนห้วนจีเป็นสถานที่ที่จวนฟู่กัวกงใช้ต้อนรับหญิงสาวนอกจวนกินพื้นที่กว้างขวางภายในเรือนงดงามตระการตาแต่อยู่ห่างกับเรือนรุ่ยหลินที่กูเหล่าแท้จินพำนักเป็นช่วงระยะเวลาทางหนึ่งจำเป็นต้องเดินผ่านทางเดินในสวนดอกไม้ของจวนฟู่กัวกงงานครบรอบวันเกิดของกูเหล่าไทจินวันนี้ลูกหลานแต่ละจวนก็จะติดตามผู้อาวุโสของสกุลตนมาอวยพรวันเกิดเช่นเดียวกันหญิงสาวถูกจัดให้อยู่ที่เรือนห้วนซีส่วนบรรดาชายหนุ่มถูกจัดให้อยู่ที่เรือนด้านหน้ามีฉีหลิงเอ้าซึ่งมียศเป็นท่านโหกับฉีฉางชิงคอยต้อนรับแขกเหรื่อด้วยตนเองสาวชายผู้นั้นเกรงว่าจะเจอกับบุรุษที่บังเอิญทะเลทะล่าเข้ามาในสวนดอกไม้จึงพาพวกอินเชียนเมิงเดินทางทางด้านหลังยามนี้กำลังเดินผ่านหอสู้อินของฉีฉางชินพอดีเสียงสนทนาแผ่วต่ำของบุรุษดังออกมาจากด้านใน อินรั่วเซียนึกว่าฉีฉางชินอยู่ด้านในจึงคิดจะเข้าไปทักทายไม่สนใจร้องเรียกเบาๆของสาวชายผู้นั้นนางเดินตรงเข้าไปข้างในหน้าประตูลานสวนของหอซูอินแล้วกลับพบว่านอกจากฉีฉางชิงแล้วยังมีบุรุษในชุดคลุมยาวสีขาวราวจันทราศีรษะสวมเกี้ยวทองคำฝั่งอัญมณีผู้หนึ่งยืนอยู่ด้วยยามสนทนากับฉีฉางชิงสายตาคู่นั้นเปล่งแสงแพรวๆคิ้วโค้งทั้งสองข้างเข้มสนิททั่วร่างแผ่กลิ่นอายของผู้เป็นราชันทำให้อินรั่วเซียมองอย่างตะลึงค้างในทันใดอินอี้อี้เห็นนางตะลึงงันอยู่หน้าประตูไม่ขยับเขยื้อนจึงเดินเข้าไปพร้อมยื่นศีรษะเล็กๆมองเข้าไปข้างในทันใดนั้นก็ถูกบุรุษผู้นั้นดึงดูดเอาไว้เช่นเดียวกัน ใคร ยามนั้นเองบุรุษทั้งสองที่เดิมกำลังสนทนาอยู่นั้นกลับพบความผิดปกติที่หน้าประตูพร้อมๆกันฉีฉางชิงจึงตวาดใส่ทางประตูเสียงดังทำเอาอินอี้อี้ตกใจถอยหลังไปหนึ่งก้าวส่วนอินรั่วเซี่ยกลับรีบจัดเสื้อผ้าของตนให้เรียบร้อยแล้วก้าวเข้าไปในหอซูอินด้วยท่วงท่าหน่วยนาฏยิ้มทิมท่อพลางกล่าวพี่ใหญ่เป็นข้าเองเจ้าค่ะ แต่ขณะที่พูดในตาหยาดเยิ้มของอินรั่วเซี่ยคู่นั้นกลับจับจ้องบุรุษที่อยู่ข้างกายฉีฉางชิงไม่กระพริบคิดหมายจะดึงความสนใจจากเขาทว่าอากัปกิริยาเลินเล่อของนางกลับแลกมาซึ่งแววยิ้มเยาะในดวงตาของชายหนุ่มรวมถึงโทสะของฉีฉางชิง ใครอนุญาตให้เจ้าเข้ามาในเรือนของข้ากฎระเบียบของโจรอัครเสนาบดีละหลวมถึงเพียงนี้เลยหรือ อินรั่วเซี่ยถูกชีฉางชิงฉีกหน้าอย่างไม่ไว้มาตีแม้แต่น้อยต่อให้เดิมทีนางหน้าหนาแค่ไหนแต่ตอนนี้ใบหน้าก็ยังย่ำแย่อยู่ดีเห็นน้ำตาในดวงตานางก็จะรินไหลอยู่รอมร่ออินเฉียนเมิงที่เข้ามาทีหลังจึงขมวดคิ้วมองนางแวบหนึ่งก่อนจะกล่าวขอโทษกับชีฉางชิง พวกเราเสียมารยาทแล้วเจ้าค่ะ พอฉีชางชิงเห็นอินเชียงเมิ่งความเดือดในดวงตาจึงเลือนหายไปเล็กน้อยทว่ายามมองอินรั่วเซียยังคงมีความชิงชังที่ไม่อาจขจัดออกไปได้จากนั้นเขาก็เอ่ยกับอินเฉียนเมิ่งว่า เฟยเอ๋อรอเจ้าอยู่ที่เรือนห้วนซีรีบไปเถิด อินเฉียนเมิ่งพยักหน้ารีบให้อินเหยียนดึงอินรั่วเซียจากไปอย่างรวดเร็วส่วนตนเองคำนับฉีชางชิงแล้วถอยออกไปจากหอชูอินเช่นเดียวกันทว่าก่อนออกไปข้างนอกนางช้อนตามองชูเฟยหยางที่ไม่พูดไม่จาอยู่ข้างกายฉีชางชิงแวบหนึ่งรู้สึกว่าเขาที่เคร่งขรึมเยือกเย็นในวันนี้แตกต่างจากที่เคยพบกันหลายครั้งก่อนหน้านี้โดยสิ้นเชิง ระหว่างทางอินรั่วเซียท่าทางมีเรื่องหนักใจถึงกับปล่อยให้อินเหยียนจูงมือนางไปมาอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัวอินอี้อี้เองก็เดินไปข้างหน้าก้าวหนึ่งมองกลับหลังไป3 ครั้งเช่นกัน จบแล้วนะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะและตอนนี้ช่องของเรามีระบบสมาชิกแล้วกดสมัครที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะ